เอาฟังเทศเชิดชักนิดกน้อยอผอหอมปะหอมคอนามโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธาชานโมทัตถะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาชาสัพเพสัตตาสุขิตาหนตุณบัดนี ให้เราทุกๆคนจงคิดนึกว่าในการที่เราเมตตาสัตว์ทั้งหลายในโลกเป็นผลประโยชน์ให้แกสัตว์ทั้งหลายในโลกไม่ว่ามนุษย์หรือเปรตผีชัดเดรัจฉานประการใดให อันนี้พ้นเรียกว่าหนึ่งในการส่วนบุญกุศลให้ความสุขให้แก่ตัวของเขาสองให้ตัวของเขารู้จักว่าผู้มีเมตตาอยู่เสมอ สามตัวของเขาเองนั่นเองแปลว่ายินดีพอใจอยู่ในการที่ผู้มีเมตตาให้กิตนของตนอันนี้เพินเรยกว่าสัพเทส,สัตตาสุขิตาหนตุสัตว์ทั้งหลายได้รับความสุขความเย็ยนใจ ้วยการวาจาแก่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่มีเมตตาในชีวิตของตนให้เราทุกคนจงคิดนึกในการทำความดีของตนอย่างใดๆทุกอย่างต้องให้มีความเมตตา เป็นตัวที่หมอบฝังความสุขความเจริญให้แก่ตัวตัวสัตว์ทางหลายในโลกเมื่อสัตว์ทางหลายได้รับผลความสุขแล้วตัวของเราก็ได้ความสุขเมื่อตัวเราเมีตาแล้ว สัตว์ทัท้งหลายในโลกก็มีความสุขความพอใจความดีใจในความเมตตาอันนี้แปลว่าเป็นน้ำใจที่ใสสะอาดมีความเมตตาอยู่เสมอสัตว์ในโลกทุกตัวทั่วหน้ากันไป พระมาลัยผู้ที่ไปเยี่ยมเปรตอยู่ในนรกไปแล้วไม่ได้ว่าเอาเปรตหลายขึ้นจากนรกกันได้มีแต่ว่าสัพเพสตาจงมีความสุขความสบายใจเถิดอย่าได้รับความทุกข์ความยากลำบา,บากประการใด เวทผีทั้งหลายในนรกก็ได้เจริญนบกมือกันขึ้นสาธุขอให้ขานี่ได้พ้นมีบากกรรมการที่อยู่นักการขอบขังในการตกนรกสวยความทุกข์อยู่ตลอดกันมาบุพกรรมติเมือ่อขา พระเจ้าทั้งหลายเป็นมนุษย์แล้วไม่ได้คิดไม่ได้อ่านไม่จะเรื่องการกินเรื่องการเล่นเรื่องการหาเรื่องการทำความชั่วของตนไม่รู้ว่าตนของตนจะได้มาตกนลกอย่างนี้ต่อไป เพราะเมตตาเขาก็เกิดความยินดียกมือกราบไหวพระวัาไฟนรกดับลงไปแปลว่าความร้อนความทุกข์ของเขานั่นเองมันหายไปในช่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนอกนั้นแล้วก็ต้องสวยผลความทุกข์ ของตนอยู่จนตลอดไปจนกว่ากรรมของตนที่ได้ทำไว้แล้วจะเมืองมนุษย์น้อยมากปพระการใดๆสั้นยาวที่เท่าไรก็จำไว้รู้ว่าตนของตนที่ได้ทำไว้แล้วจนหมดอายุสิ่งเหล่านั้นแล้วไม่มีใครบังคับบัญชา มันต้องเกิดขึ้นมาเองหนีออกไปเองจากนารกพักการใดใดอันนี้นะเพราะว่าเรื่องด้วยการแห่งความเมตตาสัตว์ทั้งหลายในโลกให้สัตว์ทั้งหลายละลึกถึงกรรมของตนที่ได้ทำไปแล้วในเมืองมนุษย์ ให้เราทุกคนจงคิดอ่านการจเจริญเมตตาในชีวิตของตนหนึ่งจะได้เป็นผลความดีเกิดขึ้นให้แก่ตัวของเราสองเป็นผลประโยชน์เกิดขึ้นให้แก่สัตว์ทางหลายในโลกไม่ว่าเปรดจีหรือสัตว์เดรัจสารเนื้อพวกนรก พอชนะในองคาถาว่าสัพเพชัตาสัตว์ทั้หลายในโลกสุขิตาหนตุจงเป็นสุขเถิดเหล่านี้พระนว่าว่าจาว่าทีกรรมกรรมความดีในก,การว่าจาที่กก่าวขึ้นแล้วมนโนกรรม ในกรรมของใจที่นึกเมตตาสัตว์ทั้งหลายในโลกวัตถกกรรุกรรมกรรมทั้งหลายที่เราทำาลงไปเพื่อการทำบุญให้ทานประการใดๆสัตว์ทั้งหลายได้รับส่วนบุญกุศลที่ตนของตนในอุทิศไปหาแล้วนั้น แต่น้อยมากรเรื่องของบุคคลบุคคลผู้ที่บาปกรรมยังหนักหนาไม่สามารถที่จะเกิดผลความเจริญให้แก่ตัวของเขาบาปกรรมสัตว์ทั้งหลายที่เบาบางขึ้นมาแล้วรอท่าแต่วันจะเกิดของตนต่อไป อันนี้พันเรียกว่ามันก็เบาบางขึ้นไปทันทีและอีกที่สองเพราะอะไรเป็นผู้แยกในการความร้อนนรกของสัตว์ทางหลาในโลกให้ระลึกถึงบุพกรรมของตนที่ได้ทำมาแล้วอย่างใด ให้ตั้งใจ,จเจริญเป็นอารมณ์ในจิตของตนอยู่ตลอดไปอย่าได้ลืมจึงจะเป็นปัจจัยของตนที่ตนของตนได้ทำไว้แล้วประการใดสัตว์ตัวที่มันมีนิสัยหรือว่าบุพกรรมของเขาที่เบาบางลงไปแล้ว เขาได้ระลึกในการอารมณ์เป็นนิดในจิตของเขาตลอดไปอายุสั้นเข้าไปในการย่นย่อในการเกิดของตนไม่ยืดยาวต่อไปจึงได้พ้นขึ้นมาเกิดในโลกอีกต่อไปไป้างหน้า นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนทุกคนในบัตเดี๋ยวนี้ที่ตัวของเราทุกทุกคนนั่นเองในการที่ตัวของเราเจริญพรวนาอันนี้เพิ่งก็เรียกว่าอาร,รมณะปัจจัยระลึกเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเป็นนิดในจิตของตน เช่นว่อการพทั้งเผลอระโชคข้าวก็ตั้งใจขึ้นใหม่ตลอดไปตอนของตอนจึงได้รับผลประโยชน์เปนว่าการพาวนาเป็นบุญกุศลได้มากที่สุดแปลว่ามันลึกเป็นอารมณ์เป็นอธิปติคิดนึกอยู่เป็นนิ้ อารมณะปัจจยโยระลึกเป็นอารมณ์อยู่ในจิตของตนจึงได้ขึ้นชืว่วปฏิปติบูชาการปฏิบัติเป็นอารมณ์ระลึกในจิตของตนอันแรงกล้าอันนี้เพพ่นเรียกว่าการที่ทำความดีของตน ผลประโยชน์คือบุญกุศลในธรรมะใกล้ชิดกับจิตของตอนตลอดกันไปเช่นเราทำอย่างอื่นอันนั้นเรียกว่าเป็นมิจฉาบูชามันยังอยู่ไกลแต่ว่าเป็นคงช่วยเหลือหลายอย่างอยู่แต่ว่ามันไม่แรงน,นี่ให้เราทุกคนยาพี่น้องทุก คนจงตั้งใจของตนในการที่จะเจริญเมตตานึกในใจของตนตลอดกันไปในชีวิตที่เราเป็นอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้หนึ่งเป็นบุญกุศลและเลกศพรนาของตนสองเป็นบุญกุศลของสัตว์ทั้งหลายในโลก มีเด็กคนหนึ่งไปล่าฟืนอยู่ในป่าในมนฑลแครงอลคออลวีแปลว,ว่าอยู่ในหุบภูเขายักษ์มันมากที่สุดหมดแสงอาทิตย์แล้วยักษ์ต้องออกมาหากินจะพบปะมนุษย์ หรือว่าจะพบปะสัตติลสารประการใดๆไม่เด็กคนนั้นมันตั้งใจพ่อมาหางัวงัวลักหนีมาบ้านนำหาโคได้แล้วจะไปก็ไปไม่ได้เพราะมืดกังคืนแล้วหัวยักษ์เด็กตัวน,นั้นมันกระนึกว่าเราเคยไหว้พระ ก็จเจริญภาวนาไหวพ้พระของตนอยู่ตลอดกันไปพยาของยักษ์ออกมาก่อนเอ้ยหนูอยู่คนเดียวหรืออยู่คนเดียวพ่อไปไหนมาก็ใครมาก็พอ่อ พ่อพ่อนำหาโคยังไม่ท่านเห็นจักไปที่ไหนยังไม่รู้หนูไม่กลัวหรือหนูกลัวอยู่แต่ว่าจเจริญเมตตาภาวนาเรื่องข้อนี้พระพุทธเจ้าได้สั่งบอกให้ว่าอยู่ในทชินใดสถานใดให้ระลึกเป็นอารมณ์สัพเพสตาสุกิตาหนตุ สัพเพชะตาอวิลาหุนตุสัพเพสะตาอัพญาปชาหุนตุสัพเพสะตาอนิคาหุนตุให้ลึกโยงนี้หนอกนั้นแล้วอิติปิโสภะว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธสวัคาตูภคตตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปสทิโก สุปฏิปโนข้าโตสาวพะสังโฆสุปฏิปโนข้าโตสาวพะสังโฆเจริญให้เจริญอยู่อย่างนี้เป็นอารมณ์ในใจของตนโอ้หลานเนยละลึกได้ดีไหว้พระได้ดีละลึกถึงของที่มีคุณองค์พุทิเจ้าในโลก ตัางใจพาวนานะต่างใจเจริญนะยักษ์ผู้โหนานะั้นหยืนอยู่ที่นั้นตลอดเลยยักษ์ทุอื่นเข้ามาแล้วยามาใกล้ไม่ได้นะคนผู้มีคุณอันสูงแท้เขาเจริญเป็นอารมณ์ในใจของตนอยู่ตลอดไปเป็นนิสัยปัจจัยความดีตลอดเป็นนิส ยักตังไหนตรงี้ผ่านมาเห็นแล้วกลายไปมดหน้าเลยผ่านมาไปหมหน้าผ่านมาแล้วก็ไปมดหน้าตลอดไปแคว้นของละครอลวีเปลว่าอยู่ในหุบภูบเขาสูงที่สุดทางสีทิศบ้านเขาออกไปในทางสายแม่น้ำไป ริมข้างแม่น้ำตลอดออกมาได้หนังควายตายเขาก็สงออกมาแต่หนังโคตายเขากระส่งออกมาได้หนังแพะหนังแกะตายก็ตายแล้วก็ได้ชวงผลออกได้ได้ชวงสมอันสิ่งเหล่านั้นออกมานอก็นั้นแล้ว สิ่งของที่อยู่ในป่าดงปะกันใดๆเรื่องอย่างใดทรงออกไปขายอยู่ในที่เมืองหลวงอันนี้แปวลว่าละครอารวีเป็นเมืองที่ล่ากาดที่สุดเมืองนั้นกินถั่วกินงาขาไม่ได้กินเนื้อ แล้วพ่อมพากันเข้ามาแล้วรักษาเขียมอาวุธสตาในปากช่องหนทางเจ้านายสั่งอย่างนั้นต้องเปลี่ยนวาระกันตลอดไปนถ้าพวกนั้นมาแล้วก็ต่อสู้กันเลยยักษ์ตียักษ์ก็ไม่ตายมนุษย์ตีมนุษย์ก็ไม่ตายแล้ว ต่อสู้กันมาให้ผ่านเข้ามาในบ้านในเมืองของละครอาลวีอันนี้นะพลวานเมืองละครอาลวีนั้นจึงได้มีอยายุวัฒกธนวัฒกโธสิวัฒโกยศสวัฒกโธวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสพัพพา ไปหาอาจารย์ที่เป็นเพื่อนถึงเขาไปกราบไหวมีกระอายุวัฒกาธนวัฒกาโผกอายุวัตโกธนวัตโกลูกไม่ว่าและไรชัดอย่่างอา้าวเป็นย,ยังไงยังมาให้อายุกระดูกชายของผมเล่าคือฉีที่เป็นเพื่อนว่าภายในเจ็ดวันนี้ยักษ์จะมากินเด็กคนนี้ เคยมีบุพกรรมกันมาแล้วอเนกสานพิธีใดอาจารย์ยังเลืกันได้โอ้ไม่มีพิธีหดทั้งอย่างมีที่ไหนว่างที่พอจะลงกันได้เลิ่องอางไดที่ไหนโอปหาสมณะโคดมเถอะเขามาแล้วจากเมืองสาวอจีเขาชานมาด้วยเร็วทันที ตเร็ไปหาพระเจ้าพระเจ้าขเขาอายุวัฒกูธนวัฒกอูอายวาวาุวัฒกาธนวัฒกาจิรวัฒกาื่อลูกชายน้อยอไม่ว่าอะไรทั้งอย่างเอาท่านสมณะผูดมลทำไมยังไม่ให้อายุวัฒนะแก่ลูกชายของผมแล้วเป็นดยเหตุประการใดพระเจ้าว่าโอยักษ์จะมากินภายในเจ็ดวันนี้เองเขามีกรรมมีเวรกันมาแล้ว วิธีได้จังจะกรรมกันได้ได้อยู่คันถ้าเธอฟังคำของเราตถาคตมันก็ยอมฟังทุกประการนิโมนพระมาเสียข้างละขี่องค์เก้าองค์ทั้งองค์พระเจ้าที่นั่งทางขางทั้งกลาง อันนั้นะยุคสมัยนี่เพิ่ะนมีโชดมนให้ว่าขอได้เข้าองค์เรื่องเหตุผลอย่างนั้นเพราะว่าวพรสุขแปดองค์นั้นชวดวาทะกถาใดๆทุกอย่างพุทธเจ้าก็ให้เอาเด็กตัวน,นั้นเข้ามาให้มานั่งนบอยู่นิดหน่อยเด็กก็ยักตัวน,นั้นมาทันทีเลย ยักเข้ามายักเธอเคยทํากรรมทาเวรเคยกินเคยช้เคยฆ่ากันกินตลอดเป็นนิ้เมื่อเธอเป็นสัตว์เด็กตัวนี้ก็ไปฆ่ากินเมื่อเธอเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ยักษตัวนี้ก็ฆ่ากินเด็กตัวนี้บัดนี้อายุของเธอก็อายุของสัตว์ทั้งสองนี่ ขครจะดีกว่ากาาันแล้วคนใไละเว้นคนนั้นก็แปลว่าคนนั้นดีกว่าคนใดไม่ละเว้นคนนั้นก็แปลว่าไม่ดีพอาการยักตัวนั้นฟังเทานั้นแล้วละสิ่งที่ตามตนของตนที่จะผูกกรรมผูกเวียนประการใดๆได้ตั้งใจของตน ใจตั้งเที่ยงขึ้นได้แล้วพระเจ้าว่าไม่ต้องคิดนึกอะไรใจของเธอจงตั้งให้ดียักตัวนั้นไปเลยได้สำเร็จขั้นประโสดาทันทีเขาไปการาบทูลพุทธเจ้าขอเด็กคนนั้นพุทธองค์ก็ยืนเด็กคนนั้นตัวของเขาก็ถือแบกขึ้นบนบ่านั่งบนหัวประกาศป่าร้องคู่คน ว่าวัดนี้หมดกรรมหมดเวรแล้ววัดนี้หมดไฟอันตรายแล้วได้เป็นความสุขความเจริญข้าพระเจ้าได้รับผลกับเด็กคนนี้ตลอดบัดเดี๋ยวนี้มาในตั้งใจเย็กตัวนั้นก็เลยมาฟังพิขุอายุวัโกธนวัฒกชิยัทโกทโกสัพพุทธานุภาวินะสัพพธรมานุภาวินะ จเจริญให้แก่เด็กคนนั้นยักษ์ตัวนั้นเอามาะสองอันนี้หละพระเรนกว่าบุคคลผู้ที่จเจริญคุณสมบัติความดีสัพเพชตาสุขิตาหนตุเด็กที่ไปหาคุยน,น่ำอยู่ในเกียนกย็ไหว้พระแล้วก็จเจริญพอ่อนาของตนพยาของยักษ์ตัวนี้ ยืนเฝ้าอ,อยู่จนตตอดสว่างเมื่อเช้าจนพ่อของเขามายักษ์ตัวนั้นจะคอยหนีออกไปนี่ให้เราทุกคนชงคิดอ่านว่าการที่เราเจริญเมตตาไม่ใชจคำพูดเป็นคำเล่นคำพูดเป็นคำผลประโยชน์เกิดขึ้นจากผู้รับจากผู้ฟังจากผู้เจริญ ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในใจของตนการเจราเินเมตตาเป็นผลประโยชน์เกิดขึ้นเนเป็นลุกคะเทวดาอายุโกยืนสองเป็นภูมิมาเทวดาอายุโกยืนสเป็นเทวดาสั้นเบื้องบนก็อายุยืน ชันจตุมหาลาชิกายามาตา์ติงสาทุจิตานิม,มานโรดีปริมิตาสวัดีอายุยืนยาวด้วยการเจริญเมตตาของสัตว์ทั้งหลายสามในการตื่นของตนรูปร่างผิวพันวันนะโดยอำนาจแห่งการบริจาคบูชาพภพเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย โดยปัจจัยทางสีอันนี้แล้วพรนแเรกว่าการถึงพร้อมในการทำความดีประการใดให้เราทุกคนจงคิดอ่านในตนของตนทุกคนจึงจะเป็นผลประโยชน์ความจเจริญบุคคลผู้ตายเจ็บแค้นแน่นใจว่าจะของรูปไม่งามผิวไม่งามลุดลงมาเกิดในโลก ลงมาแล้วก็ลงไปตกนรกพ้นนรกขึ้นมาเมื่อไรตนของตนนั่นเองจึงจะได้ทำความหรือความชั่วต่อไปในให้เราทุกคนจงคิดอ่านในการที่เจริญเมตตาเป็นผลประโยชน์กำลังแก่ตนของตนตลอดกันไปเพราะฉะน,นั้นที่อาจจะมาได้อธิบาย ในเมตตาปรมีพอสมควรก็เปิดละเวลาอีวังก็มีด้วยประกาศลาสนีอายุวัฒกุธนวัตฒกุธิริวัตฒกุเยสวัตัศกุภลวัตฒกุวันนวัตฒกุสุขวัตฒกุโหตุสัพพธาอายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกาเยสวาทัศกาพลวัฒกา vâng và tà sụp vào tu sập và tà. Ayo vâng nô sụp khâm phản âm. Nadani yam